สวัสดีครับ ผมคำปอยร้อยเรื่องวันนี้นำเสนอเกี่ยวกับนักศึกษาเพื่อความบันเทิงนะคิดมากนะครับ หลังจากสอบกลางภาคเสร็จแล้วพวกเราก็มาละลายพฤติกรรมเพื่อส่งเสริมให้เด็กมีความกล้าในการแสดงออกนั่นเอง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรยังไงก็เชิญติดตามณช่วงต่อจากนี้ไปก็แล้วกันนะอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ไม่ต้องใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ สวัสดีครับ เชิญสลาลา กิจกรรมอ่าก่อนบ่ายเอ้ยหลังบ่ายคลายเครียดกันสักนิดหนึ่งนะ เกมที่เราจะเล่นนั่นก็คือแปรงฟันกับอาบน้ำสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่อาบ
สตรีครับ
เออโอเค
บอบอเฮ้อ
เฟอร์นิเจอร์เยอะ
บอ
โอเคแปรงฟัน
กี้เลือกแล้ว
อันดับแรกตั้งแต่เข้ามาเลยนะ เข้าประตูไปก็แปรงฟันโน่นนี่นั่นนี่ถือว่า ใครง่วงในช่วงบ่ายก็คลายเครียดนะตอนนี้อาเชิญครับ เราอยู่ตรงนี้เราจะคือคนแปรงฟันเชิญดูนะครับ สาธิตถ้าไม่ผ่านบอกเลยนะ บอกว่าไม่ผ่าน
บอกว่าปิดประตูห้องน้ำ
เอาไม่มีประตูห้องน้ำ
เข้าไม่ได้
ผมเปิดดู
ถอดเสื้อ
เฮ้ย ปิดอีกล็อกอีก
ทำอะไร เออ
ถอดเสื้อผ้าก่อนก่อนจะแปรงฟัน
คิมมึงไม่เอาตะกร้าอาบน้ำเลยเหรอ
เนี่ยบอกปากตัวเองห้ามเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในห้องเรียนอ่านี่อะไร
หยิบยาสีฟันมา
ยาสีฟันหนูจะเปิดไหมหรือเปิดไว้แล้วยาสีฟัน
บีบีหรอ
อ๋อรุ่นบีด
ดีหรอ
โอเคเออดีดอกฮะ
เอ้ามึงไม่ล้วงปากเหรอ
ไม่จุ่มน้ำ
ไม่จุ่มนะ
โอ้ยนี่มันจุ่มไปแล้วแม่
เอาจมไปแล้ว
จุ่มกับไหนวะ
มันทำอะไรอ๋อ
ฮะ ปลาถลอกหมดเลย
ทำอะไรคิมแฟนมึงนี่
แปรงนานด้วยคนนี้แปรงเป็นชั่วโมงโอ้มีส่องกระจกด้วย
เออ
แปรงฟันส่องกระจกเออโน่นน่ะยังห่วงเสริมสวยอีกอ่ะ
โมเกม
เออเออเออนั่นหันหน้าทางโน้นหน่อยเออ
โมเกม
ไม่เอียงเออแปรง
ทำอะไร
น้ำแปลงต้นน้
พวกนี้ไม่เคยแปรงฟันอย่างน้อยเอาเสียบไปแล้วเอาคืนก่อนเอาคืนทำไมเล่า
ำไม่ได้คือ
ใครดิกลืนไปแล้วอมหนึ่งอมหนึ่งโอ้โอ้โอ้
ล้างหน้าไหม
หลังหน้าอีก
แล้วก็ไปบ๊ายบาย
กลับแล้วเอาไอ้ขันขันเอาคืน
วางไปแล้ว
อ๋อวางไปแล้วโอเคตัวมือให้เพื่อนด้วย นี่ถอดปิดไป
อาบน้ำที่ไหนจะสนุก
ต่อไปเป็นถอดใหม่
เจลหล่อลื่น
หูเยลใส่ผมเหรอ
เกียวหล่อลื่น
หรือหรือเยลล้างมือ
เจลหล่อลื่นครับ
หล่อลื่นค่ะเนี่ย
เยลหล่อลื่นรสเด็ดนะเอาโอเค
เดินจะ
วันนี้นำเสนอเกี่ยวกับ
การอาบน้ำผู้หญิงครับ
อาอาบน้ำยิงไป
เย้
อ่าเข้ามาเลยจะแอบดู
เอาเฮดโต้มันขึ้นไปยิงแม่
อืม
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ มีมีมีด้วย
พาเดินก็ไม่ใช่แล้วดูมันทำมือ
เอาทีเดียว
เอาสมมติว่าอันหน้าทางนี้ก็แล้วกัน โอเค
เกียวมือเขินเหรอ อะไรอ่ะ
เอาเอา
เอามาจุดตัวมามันจุดตัว
จริงๆ
แล้วก็ผ้าแล้วก็มาไปแล้วก็
ถอดเสื้อ
เสื้อในอะ
เสื้อในด้วยเออ
เอ้ยเดี๋ยวได้รอ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยใจเย็น
โอ้คือเว้ยคือเว้ยคือเว้ย
เออ
อ๋ออ๋อเรื่องเกงใน
เกงในมึงอ่ะ
เกงในไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่
เอา
อ๋อลืม
ใครว่าไม่แต่งจริงเลย
เออ
แล้วก็เปิดน้ำ
เอาเปิดน้ำ
หน้าแดงเลย
แล้วก็
อะไรดี
เปิดน้ำฝักบัว
อ๋อฝักบัวด้วยโอ้ไม่ธรรมดาไฮโซมากเลยเปิดน้ำฝักบัว
แล้วก็เอาสบู่มา
อ่าสบู่ถูไหนบ้างอ่ะ
บอกแล้วว่าก้อนเดียวทั้งหน้าไม่กลัว
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บลาเอาสบู่มากัน
เอ อจาน
อ๋อตอนนี้เปิดฝักบัวอยู่
ครับแล้วก็ปิดแล้วก็ถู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 
แยกสบู่ไหม
โถ
แล้วก็เอาครีมอาบน้ำมา
อุ้ย
อ๋อ
ครีมอาบน้ำ
มีครีม
แล้วก็ถูถูถู
มา
เน้นเหลือเกินถูถูถู
แล้วก็เอายาสระผมมาสระ
เออคุณสระผมด้วย
ผมยาวผมยาวพอผมยาว
ผมยาว ผมยาว
อ๋อ
ผมยาว
เปิดน้ำเปิดน้ำ
ผมยาว
อ๋อ ผมยาว
สระสระผมไม่แห้งครับ
อืม
โอ้มึงก็จับคอยเท่าไหร่
เสร็จแล้วก็ปิดน้ำ
ปิด
ผมมึง
เอาผ้าเช็ดตัว
น้ำละ
ๆอ้าวมึงล้างตัวหรือยัง
เช็ดเหรอ เช็ดยังเช็ดตัวยัง
มึงล่างหำมึงเลยบอก
ล้างครับ
อ๋อล้างแล้วแต่ยังไม่ได้เช็ดตัวเอาผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนอ่ะอ๋อเอาละเริ่มเช็ดตัวแล้วเว้ย
แล้วก็เช็ด
เอาเช็ดเช็ดเช็ด
เสร็จแล้วแล้วก็เอาอีกอันหนึ่งมา
โอ้มีดูแลทรงผมด้วยแค่
ตอนนี้แหละครับ
มีจักอัน
นี้เหรอ
มีสรุปมันมีจักอัน
อ่ะ
แล้วก็เอาเสื้อผ้าออกไปกัน
เสื้อผ้าเอาไปเดี๋ยวเอาเอาเอาแขวนไว้นี่เหรอเสื้อผ้าเอาไปเอ้ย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 คงคงไม่ใส่อะไรเลยอ่ะผ้าเช็ดตัวดูสิ
ปาโต้ก็ได้
ผ้าเช็ดตัว ปิดก่อนปิดก่อนอายเขาเออปิดก่อน
ปิดตัวออกครับ แล้วก็เอา
นึกว่า นึกว่าจะปิดเฉพาะด้านนี้
ใช่ตาเหรอในตา
เริ่มปิดด้านบน